ท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ วัด พระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ที่นี่ งดงามมากครับท่านผู้ชม บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อบารมีครับ ท่าน ผู้มี บารมีสุดยอดครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมแวะมาเยี่ยมนะครับ สักครั้งหนึ่งครับที่นี่ วัดพระบรมธาตุหรือว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ นี่คือหลวงพ่อบารมีครับในรูป ท่าน บารมีของท่านครับ พูดง่ายๆว่าเต็มเปี่ยมสร้าง เสนาสนวัตถุหรือศาสนสถานครับ ไว้อย่าง งดงามอลังการเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าครับท่านผู้ชม หาชื่นชมได้ยากจริงๆท่านผู้ชมครับ สวยงามมาก อาตมาเองเป็นพระยังอัศจรรย์แทนหลวงพ่อครับ ท่านสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ งดงามครับ ก็อยากจะให้ ญาติโยมทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้แวะมาเยี่ยมที่มากราบ พระเจ้าห้าพระองค์ครับ ก็ขอมาสักครั้งหนึ่ง ท่านจะไม่ผิดหวังครับ สุดยอดครับ นี่คือ หอ พระแก้วนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชม ยอมรับว่าสวยงามงดงามจริงๆ บารมีของท่านครับยิ่งใหญ่ นะครับ ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านทุกคน เพื่อ เป็นบุญเป็นกุศล ดลบันดาลและก็ส่งผลให้พวกเราทั้งหลายได้มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันกาลนี้โดยเทอญ มองไปทิศทางไหน <laughs> สวยงาม นะครับ อัศจรรย์มากครับท่านผู้ชม หลวงปู่เทพโลกอุดร ครับ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขอ ดลบันดาล ให้แผ่นดินไทยของเราจงอุดมสมบูรณ์มั่นคงและยั่งยืน ตลอดไป สาธุ